สวัสดีค่ะ นิว ณิลักขณานะคะ ทูตวัฒนธรรมไทยอาเซียนค่ะ ประชาสัมพันธ์เอเชียนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วังแสนมนตราค่ะ เป็นวังของอาจารย์เจนะคะ กับคุณหนึ่งนาคาค่ะ หรือในรายการคนหัวหน้านะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วังแสนมนตรา นี่ที่เราเห็นข้างๆนี่ก็คือองค์ปู่นะคะ เป็นองค์ปู่ดำแสนกายมนุษย์นะคะ และอีกสองข้างจะเป็นกายพญานาคค่ะ
ณถิ่นวังนาคาอันดามัน มีเทพจิตงดงามใจโอบเอื้อและอารี สั่งสมบารม
ค่ะ สำหรับสายมูท่านไหนนะคะ
ีบำเพ็ญเพียรนานมา
อยาก หาที่ไหว้ปู่พญานาคนะคะ
เปี่ยมเมตตาผู้สง่าปันตภ
ไม่ว่าจะเป็น ปู่ องค์ไหนีก็แล้วแต่นะคะ โดยเฉพาะที่นี่นะคะ ปู่องค์ดำแสนค่ะ หนูแนะนำว่า ที่นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะคะ ขอพรก็สำเร็จไปหลายคนแล้วค่ะ ที่นี่มีที่ให้เรากราบไหว้ยังไม่พอนะคะ ยังมีเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ กับอาจารย์เจแสนมนตราค่ะ
มีสัพพวิชาแห่งมนตรา ป้องคุ้มภัยอาณาคาอาทักษ์นำความดี องค์ดำแสนผู้แสนฤทธีกำจัดเหล่าภัยรีเจ้าแห่งศรีนาครา กัน หา โคตมา ชื่อแห่งวงนาคาอัจฉยาอาถรรพ์
ค่ะ
มีหอกสีอนันตเศษละงับทุกเหตุแห่งภัยอธรรม น้อมนำพลังจิตตานับเป็นบุญญาทรงพลาตุ้มแผ่ และศรัทธาศาสนา รัตนาดวงแก้วโยยิ่ง ปล่อยวางสลาทุกสิ่ง ในความจริงหนทางสู่ธรรม